คนที่มีนิสัยวาสนาพร้อมแล้วคือจำพวกอุปคติตนอยู่เช่นอย่างพยศคุณบุตรทุกาษาีิบุญโมกขันลาเป็นต้นนี่คือจำท่านเป็นอุปคติตนอยูคอที่จะรู้เข้าใจได้อย่างรวดเร็ว อยศคุณบุตรอยู่ในบ้านอยู่ไม่ได้เมื่อถึงการแล้วบุนไปว่าวุ่นวายก็พอดีไปพบกับพระพุทธเจ้าองค์ก็รับสั่งว่าให้มาที่นี่ที่นี่ไม่ยุ่งที่นี่ไม่วุ่นวายอพอเข้าไปก็ ประทานพระรว่าก็สำเร็จมักผลขึ้นในขนาดนั้นถ้าอย่างนี้ก็เหมือนยังไงไ่ายง่าถ้าเทียบก็เหมือนกับคนเป็นโรคที่คอยรับยาอยู่แล้วยาก็พร้อมที่จะยังโรคให้หายอยู่แล้วพอรับยาเข้าไปโรคกับยาก็ ทำหน้าที่ต่วกันลกแล้วโรคแล้วก็ระงับไปโดยทันทีไม่ยากอะไรเลยแต่อย่างนี้ก็เรียกว่าหมอก็ไม่จำเป็นต้องเรียนมามากมายคนไข้ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนในเรื่องเป็นไข้พอเป็นแล้วก็หมอให้ยามานับทานก็หายไปเลย นี่ถ้าเราพูดขั้น,นเป็นอย่างนี้แต่อีกขั้นหนึ่งก็หนักลงไปกว่านั้นหนักลงไปเป็นขั้นๆจนถึง,ถงข,นขนาดที่ว่าโรคไม่ฟังยายาจะดีวิเศษวิโสหมอจะมีความรู้เชี่ยวชาญหรือจหลาดขนาดไหนมันก็เข้ากันไม่ได้กับโรคแพน,นิดไม่รับยาสุดท้ายก็ปล่อยไปตามบุญตามกม จิตใจของสัตว์โลกก็เหมือนกันเช่ไหที่คอยรับยาอยู่แล้วพยายางท่านอุปติกันอยู่ถัดลงมากวิปปิกันอยู่แล้วก็มาเนยะที่พอแนะนำั่งสอนหรือพอจุดพอลากกันไปได้อย่างที่เราทั้งหลายอุตสาห์พยายาม เกียดสกายด้วยวิธีต่างๆหลายครั้งในผลทำซ้ำๆซากๆทำมาก็ค่อยๆอย่างเข้าถึงใจเข้าถึงใจเออามื่อเราทำมาหยุดไม่ถอยธรรมะเข้าถึงใจเรื่อยๆเอาไปหล่อเลี้ยงภายในจิตใจเรื่องกิเลสค่อยขยายตัวไปขยายตัวไปธรรมะม,มีมากเป็นงไรอำนาจก็มากกิเลสก็มีอำนาจน้อยถ้าธรรมะไม่มีเลย,เยกิเลสมีอำนาจเต็มที่ อยากแสกดงตัวยังไงก็แสดงมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยความเดือดร้อนจึงมีมากเพราะกิเลสมันมากม,มีอำนาจมาก,มากขอความเดือดร้อนให้แก่โลกได้มากเมื่อธรรมะได้แสกสินก็เข้าถึงใจมากน้อยกิเลสก็ค่อยอ่อนกําลังอ่อนอานาจลงไปธรรมะก็มีมอำนาจเข้าไปโดยดลําดับลำดับการปฏิบัติธรรมจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะพยายามให้ทาเข้าสู่จิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดๆเพราะกิเลสไม่ได้มีการไม่มีสถานที่ล่ำเวลาอดีตอนาคตไม่ขึ้นอยู่กับจิตใจทั้งหมดแต่ขึ้นอยู่กับการผิดการทำของมันเท่านั้นฉะนั้นอยู่ที่ไหนกิเลสจ,จึงต้องมีถ้าเราไม่ระมัดระวังจึงต้องผิด ผลออกมาเรื่อยๆให้รับความทุกข์ความลำบากการสั่งสมธรรมการประพฤตปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นคู่แข่งหรือเป็นเครื่องปร,รับปรามีิเลกยินเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องการความสงบสุขภายในจิตใจตลอดถึงหน้าที่การงานให้เป็นไปเพื่อความราบรื่นดีงามสม่ำเสมอในผลเป็นที่พึงพอใจต้องอาศัยการอบรมการประปฏิบัติทางด้านธรรมะ เมื่อธรรมะเข้าสูส่จิตใจมากน้อยเพียงไรใจก็ยยค่อยเกิดความเยีเนียน่ยมแจ่มใสมีความสงบร่มเย็นภายในตัวเองและเห็นคุณค่าแห่งใจและเห็นคุณค่าของตัวเองไปโดยลำดับนี่ธรรมจงมีความจําเป็นสําหรับผู้ต้องการความสุขความไปโดยโดยทั่วกันซึ่งตะกวนอบรมให้มีขึ้นภายในใจิตใจยากลําบากเราไม่ต้องถือว่าเปน็นอุปสรรคคือเคยได้อธิบายมาหลายครั้งหลาหนแล้ว,วการแค่กิเลสจะไม่ยากยังไงกิเลสมัน ขอตัวมาตั้งแต่เมื่อไรเราไม่ทราบได้เลยเราไม่ทราบจนกระทั่งมาปู่ย่าตายายของกิเลสคืออะไรโคตรแท้ของกิเลสคืออะไรไม่ทราบได้เราจะทำลายกิเลสซึ่งฝังรากฐานลงอย่างลึกเราจะทําลายเอาอย่างใจหวังให้ได้อย่างบอกกล้วยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่ใช่กล้วยอพอที่จะบอกแล้วเอามาทานเลยอย่างนั้น ผู้ปฏิบัติธรรมถึงต้องเป็นผู้มีหลักใจแน่นหนามั่นคงคือมีหลักใจมีหลักใจหนักแน่นพูดง่ายๆมีเหตุมีผลเสมอเป็นเครื่องบังคับให้ใจดำเนินหรือเดินไปตามเหตุผลที่เราพิจนารณาแล้วนั้น ใจดำเดนินตามหลักของเหตุผลอยู่โดยสม่ำเสมอความชินของใจก็มีด้วยและสิ่งที่จะมาเก่อกวนจิตใจให้รับความทุกข์ความลาบากคือเรื่องของกิเลสก็มีน้อยอยู่เป็นลำหนักเนอที่ท่านสอนให้ไปอยู่ในป่าในที่สงบสบงบหลวงพระท่านอยู่พระคังภีร์การมีจํานวนมากมายที่มุ่งต่อแดน,นพ้นทุกข์และประพฤติปฏิบัติตนด้วยวิธีที่กล่าวมานี้ องนั้นสําเร็จอยู่ที่นั่นองนี้บรรลุอยู่ที่นั่นเรื่อยมาด้วยลำดับข่าวท่านมีแต่ข่าวดีๆถ้าเรามองดูแต่ผลผ็เหม,มือนกับท่านล้างมือเปิดแต่เหตุคือการบําเพ็ญของท่านท่านสลับเป็นสละตายมาแทบทุกองค์ทีเดียวไม่ว่าจะออกมาจากสกุลใดก็ดตาม เมื่อได้มุ่งหน้ามาประพฤติปฏิบัติทรรมด้วยความเชื่อความสายตอพราอว่าคำาสอนของพระพุทธเจ้าแล้วต้องเป็นผู้เปลี่ยนทั้งหมดสลิดนิสัยใจคอความเป็นอะไรมาแต่ก่อนสลัดปัดทิ้งทั้งหมดเหลือแต่ความเป็นนักบวชพยายามดาเนินตนตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเท่านั้นเอาหนักก็หนักเป็นก็เป็นตายก็ตายอดก็ยอมอดอิม่มก็ยอมอิม่มขอให้บําเพ็ญ ทำเพื่อความพ้นทุกข์สมความมุ่งหมายเป็นที่พอใจนี่สาวกท่านดำเนินอย่างนั้นแล้วก็ถ่ายทอดข้อปฏิบัติปฏิปฏทานั้นมาถึงจนกระทั่งพวกเรานี่คือปฏิบัติทาที่ราบรื่นโดยสม่ำเสม,มอและเป็นปัจจบัทาที่สามารถแก้กิเลสถอดถอนกิเลสออกจากใจได้โดยลำหลับไม่ว่าการในสมัยใดเมื่อผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์ท่านทรงสอนไว้แล้ว ต้องไปผลเป็นที่พึงใจโดยลำหนักคำว่าที่นั่นวุ่นวายที่นี่วุ่นวายจะหมายถึงอะไรถ้ามหมายถึงใจสถานที่เขาไม่ได้ว่าเขาวุ่นวายดินฟ้าอากาศเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนเขาวุ่นเขาวายอะไรไม่ว่าในสถานที่ใดๆก็ตามก็เป็นสถานที่ทั้งนั้นอยู่ตามสภาพของเขาผู้ที่วุ่นวายก็คือหัวใจที่เต็มไปด้วยกิเลสเครื่องก่อปวนให้วุ่นวายนั่นเองนี่ คือพระพุทธเจ้ามาสู่สถานที่นี่ที่นีไม่วุ่นวายคือพระองค์ท่านไม่วุ่นวายพระองค์ได้ชำระหมดแล้วสิ่งที่วุ่นวาาภาย,นยจในจิตใจภายในพระไถยไม่มีสิ่งใดเหลือแล้วสถานที่นี่ไม่วุ่นวายพะยศะแต่ผู้ถึ่เชื่อพะยศก็เอายศเข้ามานี้ที่นี่ไม่วุ่นวายแต่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจะทรองทราบชื่อทราบนามเขารู้ไม่ทราบก็ตามเราก็หมายเอาผู้นั้นแหละเมื่อเราทราบชื่อของท่านแล้ว ที่นี่คือสถานที่นี่เขาเป็นสถานที่บําเพ็ญเพื่อความไม่วุ่นวายสถานที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเวลานั้นก็เป็นสถานที่ฆ่ากิเลสทําลายกิเลสไม่ใช่เป็นสถานที่สั่งสมกิเลสเป็นสถานที่ไม่วุ่นวายกับอะไรนอกจากจะบําเพ็ญเพื่อระงับดับกิเลสภายในจิตใจทั้งนั้นถ้าพูดถึงสถานที่ก็าสถานที่นั้นเป็นที่บําเพ็ญเป็นที่ระงับดับกิเลสซึ่งเป็นตัววุ่นวายให้สงบ รงับลงไปโดยเราโดยลำดับจนกระทั่งถึงความราบคาหงี่งห์ที่เด็กไม่มีเหลือภายนในใจแม่พระไทยของพระพุทธเจ้าก็เป็นพระไัยที่บริสุทธิ์พุทโธท,ทั้งดวงแล้วไม่ใช่พระไทยที่ยุ่งเงหิงวุ่นวาย,ยานั้นจึงเรียกพระยศเข้ามาสู่ที่นี่ที่ดีไม่ยุ่งเหิงที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่เดือดร้อนอสั่งสอนทำแก้กความเดือดร้อนวุ่นวายเข้าไปที่จิตใจจนถึงกับผู้นั้นได้รับ ผลเป็นที่พอใจโดยลำดับลํานนี่นเป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้คิดถึงเรื่องความวุ่นวายมันอยู่สถานที่ใดถ้ามาอยู่ในหัวใจของเรานี้ไม่มีที่อยู่เมื่อความวุ่นวายที่ก่อปวนอยู่ภายในจิตใจสงกกับลงไปด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วความสงบเย็นใจก็เกิดขึ้นที่นั่นก็ไม่วุ่นวายแล้วพี่ไปที่ไหนก็ไม่วุ่นวายเมื่อหัวใจไม่วุ่นวายแล้วอยู่ที่ไหนอยู่เธอไม่วุ่นวายทั้งนั้นสบายไปหมด มีใจดวงเดียวเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดความวุ่นวายใจนั้นมีสิ่งที่จะพาให้เป็นตัวก่อเหตุไม่ใช่ใจใเฉยๆแลวก่อเหตุขึ้นมาสิ่งที่แทรกสิงนั้นคือสิ่งวุ่นวายเมื่อเข้าไปสิงในจสิตจิตใจ,จของผู้ใดผู้นั้นก็ต้องวุ่นวายการแรก้กิเลสหรือการแก้ธรรมชาติที่วุ่นวายนี้จึงแกล้ลงที่ใจนี้เองโดยข้อปฏิบัติเห็นแผ่นสอนให้กำหนดพดทุทโธธรมสังโฆเป็นเครื่องบริการเพื่อจิตได้สงบระงับในขั้นเริ่มแรก นี่ก็คือเพืพ่อระง,งับความวุ่นวายแล้วต่อไปมันวุ่นวายกับเรื่องอะไรนี่ปัญญาจะออกเดินวุ่นวายกับเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องลดเครื่องสมัมผัสอะไรเข้าใจว่าอันนั้นดีอันนั้นชั่วอันนั้นเป็นยังไงบ้างพิจารณาคลี่คลายดูให้เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆแล้วย้อนเข้ามาสู่จิตใจผู้ไปสาคัญมันหมายกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นว่าเป็นนั้นเป็นนี้แล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นภายในตัวเองให้เห็นชัดเจนทั้งภายนอกภายใน ใจก็สงบระงับลงไปได้มีการแก้กิเลสแก้ความวุ่นวายแก้ที่ตรงที่ความวุ่นวายอยู่นี่เองคือใจแก้ไม่หยุดไม่ถอยมันจะไปที่ไหนมันก็ระง,งับกลับลงไปได้เออเสียงมันนิ่งไปไงว่าอย่าลืมอย่านีจจากจุดนี้วัตตจักรก็คือจิต เรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องทุกข์เรื่องลาบากทั้งหมดคือจิตอา,อารมณ์ที่นี่เลยตัวนี้เป็นตัวก่อเหตุคําว่าคือจิตนี่ก็คือคือกจเลสที่มีอยู่ในจิตจิตที่ยังสำรักปลอกกิเลสออกไม่ได้หมดจึงต้องมีเรื่องไม่พึงปรารถนาขึ้นมาภายในจิตทั้งทั้งที่เราไม่ต้องการมันก็เกิดเพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้นจึงลบล้างมาได้ด้วยความสําคัญด้วยความต้องการเฉย ต้องลบล้างด้วยการปฏิบัติกำจัดสิ่ง,งน,นั้นๆด้วยเหตุผลที่ควรได้แก่อรรัตถัมนี่ะเป็นหลังใหญ่เอาบำเพ็ญลงไปคำว่า,าอาัตถิยตโนนาโถดังที่เคยแสดงแล้วให้เด่นภายนจิตใจตัวเองมนุษย์เราเกิดมาชอบอาศัยผู้อื่นอยู่เสมออะไรๆต้องพึ่งผู้อื่นอาศัยผู้อื่นเวลาเข้าจนกรอบจมุมแล้วต้องอาศัยเราพยายามสร้างอาัตถิยตโนนาโถ สติไม่มีพยายามสร้างให้มีปัญญาไม่มีพยายามสร้างให้มีความขี้เกียจพยายามปราบตามมันลงไปให้สิ้นซากความขยันผิดขึ้นมามีเหตุมีผลผิดความขยันมันเกิดขึ้นได้<ม>ความขี้เกียจทิข้านี่เราเคยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกับมันเคยมีไหมแต่เราสร้างโลกด้วยความขี้เกียจจะเป็นคนมั่งมีได้ไหมความโง่ล่ะมันทําคนให้แหลมคมได้ไหม คนโง่ทําอะไรให้สําเร็จรู้ร่วงเพราะเรื่องความน่าชมมีไหมเนี่ยทําอะไรก็ไม่ทันเขาความโง่ความขี้เกียจเมื่อได้เข้ากันแล้วมันเป็นอันเดียวกันแล้วทําอะไรไม่สาเร็จนี่แหละโทษทั้งมันเป็นอย่างนี้ที่เราต้องการจะให้เห็นอัตเห็นธรรมเห็นความจริงของศาสนาธรรมที่อยู่ภายในจิตใจของเราดังที่พระเจ้าทรงสอนไว้เราจะทำใิธีไหนเราจะนําความขี้เกียจที่ข้านี้เข้ามาเป็นผู้นําทางเลย หรือจะนำความโง่เข้ามาเป็นเครื่องบุกเบิกทางนอกจากมันจะเพิ่มความที่เกียดเพิ่มความโง่เข้าอีกเท่านั้นไม่มีอย่างอื่นเป็นที่เป็นที่เดินของสิ่งทั้งสองนี้เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่จะแก้สิ่งทั้งสองนี้ได้เราต้องพยายามติดขึ้นมาความฉลาดผิดได้ พยายามคิดอ่านแต่ตรองอยู่เสมอทีแรกก็พยายามผักคิดผักคน้นมากกว่าเพราะยังไม่เห็นผลจนกว่าผลปรากฏขึ้นมาแล้วเรื่องความอุตสาห์พยายามความบึกบืนหรือความเชื่อความมั่นใจความดุดดื่มภายในจิตใจจะเป็นไปเองเพราะผลเป็นเครื่องถุกเป็นเครื่องดึงดูดให้เป็นไปแก้ลงที่หนี่กิเลสมีอยู่กับใจเราจะไปคาดไปหมายที่มุน่นที่นี่ เป็นความผิดทั้งนั้นกิเลสตัวมันพาเป็นพาฆาพา,าหมายแล้วไม่ดูมันขาดแต่ที่นั่นจะดีที่นี่จะดีที่นั่นจะเป็นสุขที่นี่จะสบายร้วนแ้วแต่ก็มันหลอกเราไปแล้วก็อย่างว่าเพราะตัวนี้มันร้อนไปไหนมันก็ร้อนตัวนี้มันเป็นทุกข์ไปไหนมันก็เป็นทุกข์ถ้าไม่ดูตัวมันก่อทุกข์ก่อเหตุก่อความวุ่นวายอยู่เสมอภายในจิตใจนี้จะไม่เห็นที่ที่จอดแวะจะไม่เห็นที่แก้ที่ขายจะไม่เห็นที่ระงรับกลับมันลงไปได้เลยความสงบสุขความเย็นใจจะไม่ปรากฏ ถ้ามาระงับดับลงที่นี่ด้วยการพิจารณาที่น,นี่ต้องแก้มันที่ตรงนี้มันร้อนที่ตรงไหนกําหนดดูที่ร้อนม,นมันวุ่นวายที่ตรงไหนกําหนดดูมันที่วุ่นวายตั้งสติจดจ่อเข้าไปตรงนั้นให้เห็นความจริงแลงความวุ่นวายนี้มันเกิดขึ้นมาจากไหนความทุกข์เกิดขึ้นมาจากไหนอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ค้นมันลงไปที่จิตนั้นอันนั้นละ่ะมันเป็นสนามรบด้วยดีแล้วความทุกข์เกิดขึ้นก็เอาความทุกข์เป็นเป้าหมายกําหนดลงไปหาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรค้นคว้ามันอยู่ที่ตรงนั้น ความวุ่นวายความทุกข์มันเกี่ยวพันกันอยู่มันเกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากความต้องการมั่นหมายอันแรมันจะ่เกิดขึ้นจากอะไรว่าอันนั้นเป็นงั้นอันนี้เป็นอันนี้ทั้งๆที่มันไม่เป็นจิตตัวของมันไปสําคัญเองแล้วหลงความสำคัญตัวเองก็โกยทุกข์ขึ้นมาเผาจนประเด็น้รับความทุกข์ความเดือดร้อนมีเท่านี้เรื่องสําคัญอยู่ที่ตรงนี้ พรามจงให้ย้อนจิตเข้ามาดูที่จุดนี้เอาเป็นก็ให้รู้ตายก็ให้รู้ถ้าเห็นความจริงกับกับสิงที่ปรากฏอยู่เวลานี้มันทุกข์แค่ไหนให้ให้ดูตัวทุกข์แต่ความมันยังไม่เกิดทําไมมันเกิดขนาดนี้แล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไรตัวทุกข์มันก็เป็นทุกข์ขังแล้วก็เป็นตัวนิจจังอนัตตาอยู่แล้วดูให้มันชัดนี่แหละเป็นหินลับปัญญากําหนดพิจารณาลงที่จุดนั้นแล้วความเปลี่ยนแปลงมันจะแสดงให้เราเห็นเมื่อสติจดจ่ออยู่นั้นไม่ยอมให้จิต จิตมันคิดไปในทางอื่นซึ่งเป็นการเพิ่มกิเลสขึ้นมาอีกดูเฉพาะจุดที่มันเป็นนั้นด้วยปัญญาด้วยสติแค่ควรดูด้วยดีแล้วเนี่ยที่ว่าถูกต้องแล้วเป็นทางที่จะระงับกับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยนี่ท่านดับทุกข์ท่านดับทิมถ้ามีสติปัญญาระดับได้ตรงนี้อ่ะมีความเพียนเราไม่ต้องกระตารทนาว่าให้ทุกนี้ดับไปเสียแล้วไม่ต้องไปอยากอยากให้มันดับ ความอย่างนี้เป็นความเกอบเป็นสิ่งก่อกวนจะเพิ่มพุกขึ้นมาเมื่อันเมื่อมันไม่ดับอย่างใจหมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องให้เหมาะสมกับสิ่งที่ปรากฏอยู่คือความทุกเวลานี้ก็คือการกําหนดดูให้รู้เรื่องรู้ราวของความทุกข์ว่าเกิดขึ้นมาจากอะไรจะเห็นความจริงทั้งทั้งทุกข์ด้วยเห็นความจริงทั้งสิ่งที่ทําให้เกิดทุกข์ด้วยด้วยปัญญาของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่จะยุติความทุกข์ได้ไม่เป็นสิ่งที่ระงับกลับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยมีจุดนี้เป็นจุดสําคัญและไม่ต้อง ไปปรารถนามมนต้องไปหมายมันมันจะเพิ่มทุกข์เอาต้องการแต่ความจริงให้ดูความจริงดูความจริงถ้ามันเห็นมันทุกข์ไม่ทำมันจะตายไปแล้วกันก็ให้รู้มันจะไปไหนวะว่างนี่เลยเอาเราให้เด็ดถึงคราวเด็ดจิตไม่ตายไม่ต้องกลัวตายอาพิจารณาเราในสนามลบนี่ระหว่างขันกับจิตเนี่ยเป็นสนามลบของสติปัญญากับกิเลสที่ต่อสู้กันสติปัญญากิเลสนั่นเป็นอันหนึ่ง ขันเป็นอันหนึ่งมันเป็นคนละอย่างละอย่างขันไม่ปกติขันอะไรก็ตามไม่ปกติจิตก็กระเทือนถ้าสติปัญญาไม่ทันจิตต้องกระเทือนไปด้วยเพราะจิตปกติแล้วต้องถือสิ่งนี้ว่าเป็นตนอย่างฝังใจเพราะอะไรจึงต้องอย่างฝังใจเพราะกิเลสพาให้ฝังเนี่ยการพิจารณาสิ่งเหล่านี้แยกส่วนแบ่งส่วนไปเป็นการถอดถอนกิเลสคือความทั้งผ่าน,นั้น ให้มันเบาบางไปจรรนกระทั่งความน้ำขานนั่นหมดไปคำว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราแล้วก็หมดไม่ต้องบอกมันก็หมดเองเนี่ยปัญญาตัดขาดตัดขาด่าาาานี้เองตัดความน้ำขันว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราทุกข์ก็เป็นเราร้อนจะตายแล้วมัาเป็นเราอีกว่าเป็นของเราอีกเอามาทาใหม่มันเหมือนกับไปมันว่าเป็นเรามาเผาเราได้เผาเราทําไมความร้อนก็รู้ว่าร้อนความทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์อะไรจะต้องกวาดเอามาเผาเจ้าของอีกทุกข์กขับมนรู้ว่ามันทุกข์กำหนดดูที่ตรงที่ว่ามันทุกข์ด้วยปัญญาของเรานั่นแหละเป็นความผ ตั้งอยู่ใครรู้ว่ามันตั้งอยู่ทุกมันเกิดขึ้นขนาดนี้มันตั้งอยู่ขนาดนี้แล้วมันดับไปขนาดต่อไปนั้นแน่จิตทำไมไม่เห็นมันดับด้วยเนี่ยมันเป็นระเดียวกันทอยมันไม่ดับไปด้วยกันมันคนละอย่างนี่นะมันชัดเจนถ้ามันม่ดับเอามันจะตายโดยกานให้ตายจิตยังไงมันก็ไม่ตายแน่นอนขอให้มันรู้ตามความจริงอันนี้นี่วิธีเผาขาญกีเด็ในหลักปัจจุบันนธรรมตามทางของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ ท่านปฏิบัติมาอย่างนี้ท่านรู้เห็นมาอย่างนี้ได้ผลมาอย่างนี้ทานี้จะเป็นอย่างอื่นไปนไม่ได้เพราะกิเลสไม่เป็นอย่างอื่นคือไปกิเลสโดยดีการแก้ไขด้วยศีลสมาธิปัญญาที่เราบําเพ็ญเราปฏิบัติอย่างนี้จึงเป็นการถูกต้้งและเหมาะสมกับการแก้กิเลสดังพระพุทธเจ้าพาดําเนินมาอยู่ที่ไหนก็ตามยันละจุดที่ควรแก้ไขจุดที่ควรตรวจจอบจุดที่ควรสอดรู้จุดที่ควรพยายาม ให้เข้าใจคือใจอาการของจิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้ามีการชำระตัสาาด้วยข้อปฏิบัติอยู่เสมอแม้แต่สมาธิก็ยังต้องเปลี่ยนสภาพไปจากความละเอียดเข้าสู่ความละเอียดเรื่อยๆฐานของจิตคือความแน่นหนามันคงก็จะแน่นหนามันคงเข้าไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอยสติปัญญา เมื่อนํามาใช้ก็จะค่อยมีกําลังขึ้นโดยลาดับความรวดเร็วของสติปัญญาก็เร็วขึ้นไปโดยลาดับเพราะฝึกซ้อมอยู่เสมอนี่นี่แหละสิ่งที่จะทันกับกิเลสคือสติปัญญามีมากอย่างไรกิเลสยำ่ำกลัวทั้งนั้นแหละถ้ามีน้อยกิเลสก็เหยียบย่าทําลายจนไม่มปราฏสติปัญญาเลยพี่จะนั่งเฝ้าทุกข์อยู่อย่างนั้นปล่อยให้มันทุกข์มันเหยียบย่าทาลายบนอยู่นั้นบนเท่าไรมันก็ไม่เป็นประโยชน์บนมันไม่ทำใหม หน้าที่ของเรามีไงฟาดลงไปมันเห็นเหตุเห็นผลเห็นความตัดความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราดวงเดียวนี้เมื่อเห็นชัดเจนแล้วที่เลืสไม่ต้องบอกมันแตกกระจายไปหมดนั่นสู้ปัญญาไม่ได้นั่นแหละเราถึงจะได้เห็นชัดเจนว่าอะไรมันเป็นกินเลสอะไรมันเป็นกงจับอะไรมันเป็นตัวเกิดตัวตายตัวทุวทกข์ตัวลาบากทั้งทั้ง,งหลายนี่อะไรเป็นตัวยุ่งเหยิงวุ่นวายที่ไหนเป็นที่เดือดร้อนที่ไหนเป็นที่วุ่นวาย เมื่อทราบ่นี้แล้วมันรู้เพราะตอนนั้นความเดือดร้อนวานมันหมดเพราะกิเลสตัวก่อเกวดให้เดือดร้อนมวรมันหมดไปเพื่อหน้าของปัญญาหมดทุกหมดที่ใจกายมันจะมีก็มีเรื่องของมันจะเป็นอะไรไปมันมีอยู่ของมันอยู่จนกระทั่งวันหมดวันสลายนั่นแหละเดี๋ยวแสดงว่าเจ็บท้องปวดหัวเจ็บนั้นปวดนี้อยู่นะั้นเรื่องของมันมว่าไง เราจะไปสำคัญมันให้เห็นตามความจริงของมันเราจะไม่เดือดร้อนถึงข่าวจริงมันก็เป็นอย่างนั้นเห็นชัดตามเป็นจริงอยู่แล้วมันจะแตกก็แตกยิ้มกันเนจะวางไงมันไม่มีอะไรที่จะมาทำลายจิตใจได้การตายของธาตุของขันการสลายของธาตของขันไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาลบล้างจิตใจให้หรือทำลายจิตใจให้คิบหายไปนี่มันเป็นเรื่องของเขาทำหน้าที่ตามธรรมาชาติของเขา คือทำหน้าที่ตามใจลักือ,อนนี่กางท,ทุกขังตาเขาก็ทาเข้าไปผู้ที่รป้กดใจลักก,ก,ก็ให้รู้ไปพิจารณาไปหเห็นตามเป็นยิงไปแยมไชืปป่อว่าผู้ชนะหลากนาาี่แหละถนัดกุศลาทรมาให้ฉลาดที่ตรงนี้สวดให้ดีนะกุศลาทรมาจะไปคอยแต่เอาผ้ามาสวดเวลาตลายแล้วเคาะลงโป๊ะโป๊ะเป๊ะเเฮ้ยสำคัญจะตายเราตอนยังเป็นคนอยู่ไม่อยากฉลาดเวลาตายแล้วไปเรียกกันมาสวดกุศลากันยุ่งไปหมดกุศลาธรรมาก็เท่าเดิมมันแหละ ว่าไงสือแล้วมันถูกจุดสิเสือกุศธกลธรรมะแปลว่าความชนดเรียนเรื่องของตัวให้มันรอบให้มันรู้รอบนะความโง่ก็อยู่ในตัวเองความลนดอยู่ในตัวเองผิดขึ้นมาได้อาคุศลธรรมะมันก็อยู่ที่จิตมันอยู่ที่ไหนนี่นะอภิญญาตาธรรมะก็อยู่ที่จิตกุศลธรรมะก็อยู่ที่จิตเนี่ยแก่จิตจนบริสุทธิ์แล้วไม่ต้องพูดแบบกุศลธรรมะก็มันสนใจจะพูดเสียเวลา อากุศลธรรมาก่าเสียเวลาอัพยาธรรมาก่าเสียเวลารู้ตามความจริงนั้นสบายดีตายแล้วไม่ต้องไปหาพระมากุศลธรรมาแลถามามันถึงที่ถึงผลแต่มันรู้จริงๆนะภายในจิตใจเนี่ยความจริงมีอยู่กับทุกคนพระพุทธเจ้าไม่หลอกลงวงโลกพระองค์เห็นก่อนแล้วรู้ก่อนแล้วจะนำความรู้จริงเห็นจริงมาสอนโลกแล้วมันจะปลอมไปไหนนอกจากจิตใจของเราที่เดชพาให้ปลอมเท่านั้นเองมันถึงปลอมในวันยั่งยำคืนยังรุ่งได้ยินได้เห็นอะไรปลอมไปหมดพเพราะเดสพาให้ปลอม ถ้าสติปัญญาได้ยังก็ไปตรงไหนความจริงก็ชัดขึ้นมาชัดขึ้นมาปัญญาเต็มที่ความจริงแสดงเต็มภูมิไม่สงสัยนี่แหละท่านบอกเรียนทำจบเรียนวัตจักแก้วัตจักจบที่จิตดูแสนสมยัยเนี่ยทานาัดโลกุตนธรรมมันเหนือโลกทั้งทั้งตี่อยู่ในโลกอยู่ในขันมันก็เหนือขันมันไม่ยอมให้ขันกดขี่บังคับมันได้เหมือนอย่างแต่่อน รู้ตามมาจริงมันทุกอย่างแล้วมันไม่มีอะไรจะมาทําลายจิตใจไม่มากดขี่บังคับจิตใจได้เองได้เลยจึงเรียกว่าเหนือโลกอโลกคือขังเนี่ยมันเหนือที่ตรงนี้เองโลกุณาธรรมแปลว่าทาเหนือโลกนะฮนิพพานังปรมังสุขขังถามหาอะไรขอให้จิตบ,บริสุทธิ์เท่านั้นกับคําว่านิพพานังปรมังสุขขังอันเดียวกันสวดไม่สวดว่าไม่ว่าก็อันเดียวกันยพยายามสวดกุศลาให้ตัวเองนะ อย่าไปคอยจะอาภาะมาสู่กุศลธรรมะยุ่งถ้าเป็นพระท่านไม่อยากยุ่งเนี่ยท่านลำคาท่านไม่อยากไปนอกจากพระหากินมันท่านจะจับไปเพราะวันนี้คนตายนะกุศลานอาห่ารว่างเกินแล้ววันนี้มันอาจเป็นไปได้อย่างนั้นถ้าพระท่านมุ่งอัดมุ่งทำท่านไม่สนใจอะไรท่านขี้เกียจยุ่งเวลาสอนให้กุศลธรรมะไม่สนใจเวลาตายเอาไปกุศลธรรมใหมนนนะ่นั่นนจะว่างนั้นนะเอาละเอวัง <laughs> ถึงนี้แล้วหยุด <laughs>